เมื่อแฟนของคุณเปลี่ยนไป นอนหันหลังให้ ไม่สวีทหวานกันเหมือนเดิม เริ่มทำตัวห่างเหินคุณ แล้วอะไรกันล่ะ ที่ทำให้แฟนของคุณเปลี่ยนไป เชื่อเถอะค่ะ ว่าผู้ชายเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กล้าที่จะบอกเรื่องนี้กับคุณตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ผิวพรรณไม่สดใสเหมือนเดิม ละเลยการดูแลตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องของกลิ่นที่ทำให้เขาอยากตีตัวออกห่าง ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นกาย หรือกลิ่น ยิ่งเป็นเรื่องที่พูดยากมากเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคบมานานแค่ไหน เพราะกลัวว่าจะทำร้ายความรู้สึกของคุณ เขาจึงเลือกที่จะค่อยๆห่างเหินออกไป เพื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์มันพังทลายลง งั้นอะไรล่ะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาเหมือนเดิม จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรากลับมาดูแลกัน กลับมาคุยถึงความต้องการ ว่าใครต้องการให้เป็นแบบไหน ทำทุกอย่างให้เหมือนวันแรกที่เราเจอกัน อย่าลืมนะคะ ว่ากว่าที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์จากแฟนมาสู่ชีวิตคู่ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย อย่าให้เรื่องของการไม่คุยกัน ไม่บอกกันตรงๆ มาทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลงเลยค่ะ